พระองค์ตัดไว้เรื่องบุคคลสิบจำพวกในโลกนะบุคคลสิบจำพวกในโลกเนี่ยนะแบ่งเป็นห้ากลุ่มกลุ่มทุศินกลุ่มมีศินกลุ่มราคากล้ากลุ่มมักโกรดกลุ่มฟุงซานในห้ากลุ่มนี้แบ่งเป็นสองพวก,พวกรู้กับไม่รู้จึงเป็นบุคคลสิบจำพวกในโลกรู้ไม่รู้อะไรสี่เหตุปัจจัยนี่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะ รู้ไม่รู้อะไรรู้ซึ่งปัญญาวิมุตต์เจโตวิมุตต์อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศิลกระทํากิจนึ่งด้วยการฟังอย่างที่เราทําทุกวันนี้มาฟังธรรมของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่กระทํากิจนึ่งด้วยการฟังหรือเราเปิดซีดีอ่านพุทธวจนะบ่อยๆ 3. กระทํากิจนึ่งด้วยความเป็นผู้หูสูรคือฟังมากฟังบ่อยนะหรือการสาธยาย เป็นอาหารของความเป็นผู้หูสูดนะสี่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิถ้ารู้สี่เหตุปัจจัยนี้ถึงแม้จะทุศินลาค่ากลา้ามักโกรธฟุง้งซ่านจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและตัวอย่างที่ตถาคตยกมาให้ก็คือไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตตัดไว้ในมิขสาลาสูตรไปอ่านรายละเอียดตัวเองนะ มิกสาราสูตรเรื่องบุคคลสิบจำพวกที่มีอยู่ในโลกนะเพราะนางมิกสาราเนี่ยค้านพระพุทธเจ้าว่าเป็นไปได้ยังไงพ่อนางประพฤติพรหมจรรย์เพื่อนพ่อนางไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์แล้วไปเกิดเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตเหมือนกันได้อย่างไรเม <ME> ื่อสร้างเหตุปัจจัยต่างกันพระุทธเจ้าเลยบอกอนนท์ตถาคตเป็นใครมิกสาราเป็นใครยานในการรู้ความยิ่งละหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลตถาคตเลิศที่สุด จึงตัดบุคคลสิบจำพวกให้อนอนท์จำไว้จำไว้มีบุคคลสิบจำพวกและเตือนคนที่มีศีลดีว่าถึงแม้เธอจะศีลดีแต่ถ้าไม่กระทำกิจนึ่งด้วยการฟังไม่กระทำกิจนึ่งด้วยความเป็นผูสูตรไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญเห็นไหมการฟังคำตถ,ถาคตการสังสมสุตตะมีผลค่อนข้างมากในพระสูตรนี้จะให้เราได้ทราบว่า ถ้าเราทุศินยังมีทางออกถ้าเราศินดีก็อย่าประมาทให้ฟังคำของตถาคตไว้เนื่งนื่งคล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะแล้วการที่เราเห็นคนบางคนประพฤติปฏิบัติเล็วทําไมมันไปได้ดีบางคนทําดีมันไปได้เร็วปริปาชกบางคนเขาเห็นคนทําปานาติบาตนะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรม พูดโกหกดื่มสุราแต่ไปเกิดในสวรรค์เขาเลยมาบัญญัติว่าการทำกรรมเลวไม่มีผลแล้วเขาไปเห็นคนทำดีรักไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติปินิกาไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราแต่ไปเกิดในนรกเขาก็เลยมาบัญญัติว่าทำกรรมดีไม่มีผลถามพระพุทธเจ้าว่าเขาเห็นอย่างนี้จริงไหมพระเจ้าไม่ตอบนะปริพาชกค,คนนี้มีญาณอย่างรู้จริง ผู้เจ้าไม่ตอบก็เดินหลีกไปพระนลถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้าบอกพอรับฟังได้เหตุผลเพราะอะไรพระนลถามนะผู้เจ้าบอกอนนลปริพาชกเนี่ยไม่มีมหากรรมมัวิพังนะยานความรู้ในการจําแนกกรรมอย่างละเอียดเข้าไปเห็นว่าฆ่าสัตว์แล้วไปเกิดในสวรรค์จริงๆแล้วนะกรรมก่อนนั้นหรือกรรมหลังนั้นและกรรมก่อนตายเป็นตัวให้ผลแต่เข้าไปเห็นว่าตรงเนี้ให้ผลนะ นี่เป็นความจํากัดเป็นขีดจํากัดของความเป็นสาวกหรือความเป็นผู้ที่ต่ากว่าสัมมาสัมพุทธะกรรมก่อนที่เขาทำเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่าปุเพวาสตังกะตังโหติกลยานะกกรมังสุขเวทนียังนะเขาก่อนนั้นเนี่ยเขามีความเป็นอยู่การกระทำนะกรรมงามนะอันนำไปซึ่งสุขเวทนานะ ส่วนกรรมทีหลังเนี่ยพระเจ้าเรียกว่าปัจฉาวาสตังกตังโหติกัลยานกรรมหมังสุขเวทนียงตอนหลังมาทํากรรมงามอันนําไปซึ่งสุขเวทนาและสุดท้ายคือมรณะกาเลวาสาโหตินะสัมมาทิฏติสัมมาตาสมาธินาเขาสมาทานสัมมาทิฏต,มมติได้อย่างบริบูรณ์ก่อนสิ้นชีวิตในช่วงมรณะกาเลนะในการแห่งมรณะกรรมสามจังหวะนี้ ให้ผลจึงทําให้สิ่งที่เราเห็นว่าคนนี้เลวทําไมมันไปดีคนนี้ดีทําไมมันไปเลวนะเห็นเขาดีแต่ก่อนนี้เขาทําไม่ดีหรือหลังนี้เขาทาไม่ดีหรือก่อนตายดันทําไม่ดีนะเห็นเขาเลวแต่ก่อนนี้เขาทําดีหลังนี้เขาทาดีหรือก่อนตายเขาสมาทานสมาธิได้อย่างบริบูรณ์คนนี้ไปดีได้นะนี่ก็ให้ทราบเหตุปัจจัยที่บริบูรณ์เพื่อ เราอย่าไปประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลนะผู้เจ้าตัดไปเลยว่าตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่จะประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้นะเพราะเหตุนั้นแลอน,อนนท์พวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลนั้นย่อมทําลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลไดนะ้นั้นก็ไม่อยากให้พวกเราไป ประเมินบุคคลจนเกิดความเครียดแค้นอาฆาตจิงชังพยาบาทโทษภัยจะเกิดขึ้นกับตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นกับใครเวลาเรามีจิตพยาบาทหรืออกุศลนั้นพบอันเป็นอบายเกิดขึ้นกับเราแล้วเพราะว่าขณะที่เราคิดแม้เรื่องหนึ่งเนี่ยนั่นคือพบแล้วถ้าเราทราบพระสูตรนี้เราจะกลัวเรื่องความคิดนะเราจะระวังเรื่องความคิดมากพระองค์ตรัสว่าพิกูทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณหรือจิตเราไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วจเจริญงอกงามแล้วคือจิตผูกติดกับอารมณ์ไปแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีถ้าร่างกายเราแตกทําลายไปในขณะนั้นอัตภาพเราจะได้ไปตามอารมณ์นั้นทันที ดังนั้นความซวยเกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับเราเองเกิดขึ้นกับคนที่คิดอกุศลการพยาบาทเบียดเบียนนรกกำเนิดเดชานเปรตพิสัสรอเขาอยู่แล้วนะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สําคัญมากพระองค์จึงตรัสว่าเมื่อมีอกุศลเนี่ยนะเกิดขึ้นในใจแล้วเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปปติวานีความเพียรอ,อ,อย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลน,นั้นเสียโดยด่วนนะเปรียบเหมือนบุคคลผู้มีไฟไม่ลุกโผลงเสื้อผ้าหรือไฟไม่ผมบนศรีรษะต้องรีบดับให้เร็วที่สุดชั้นใดก็ชั้นนั้นอกุศลเกิดขึ้นในใจต้องรีบดับให้เร็วที่สุดอย่าปล่อยให้นิ่งนอนใจอย่ารอชาไวนะนั้นถ้าปล่อยให้อกุศลน,นั้นจเจริญงอกงาม อบายทุกติวินิบาตนรกจะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เกิดขึ้นแก่ไกลนะเกิดขึ้นแก่บ,บุคคลผู้มีจิตอกุศลน,นั้นพยายามใช้การละนันทีคือความเพลินรีบทิ้งให้ไวที่สุดอย่างที่พระองค์สอนไว้หรือสันเลขธรรมที่พระองค์ตัดไว้กับจุนทะนะเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนไม่ว่าเขาหรอกแต่ฉันจะไม่ทำเพราะอะไร เพราะเดี๋ยวฉันจะไปอบายด้วยนะเขาไม่ได้มาช่วยอะไรให้เราพ้นอบายนะอ่าอย่าเพลินกับเรื่องโลกอย่าเพลินกับเรื่องครอบครัวเรื่องการค้าขายเรื่องการงานเรื่องยศตําแหน่งเรื่องชื่อเสีงยงคติยศเรื่องการบ้านการเมืองทั้งหลายอย่าเพลินจนลืมแก่เจ็บตายเพราะความเป็นมนุษย์ได้มาได้ยากเราไปเพลินกับเรื่องพวกโลกโลกเนี่ยแป๊บเดียวเผลอไปตายพลาดเลยนะ เป็นการพลาดครั้งใหญ่แล้วกว่าจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเต่าตาบอดนะทุกนนะกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งความทรมานเกิดกับใครเกิดกับเราเองพระองค์บอกเลยว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจําอื่นใ,นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจําในนรกกําเนิดดิฉันหรือเปลวิสัยผู้เจ้าไม่ได้มีการขู่นะบางคนคิดว่าโอ้ยผู้เจ้ามาขู่มั้งนรกกาเนิดดิฉันเทวดาไม่ใช่นะเพราะถ้า ถ้ามาขู่นะผู้เช้าอริบุคคลก็ผิดหมดอย่างที่บอกนะอริบุคคลทุกประเภทเนื่องด้วยสวรรคนลกหมดเลยนะโสดาบาันประเภทศักตกคตุประมังจะเกิดในเทวดามับ้างมนุษย์บ้างไม่เกินเจ็ดคราวสกาธาคามีนาคามีไปเกิดในเทวโลกนะถ้าเทวดาไม่มีอริบุคคลพวกนี้ผิดหมดผู้เช้าบัญญัติธรรมโลกุตระผิดลูดเลยมันเป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้นรกมีแน่นอนสวรรค์มีนะ